สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกๆคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมี เรื่องที่สิมาเว้าให้ครับ มาพูดมาคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาเว้าถึงในเรื่องของละครสงครามหมอลำ นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับในวันพฤหัสเมื่อวานนี้ ฉาก ตอนเมื่อวานนี้นะครับ ก็หลายคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับมันเป็นฉากที่ อุ๋งอิ๋งโดนกระทำนะครับอุ๋งอิ๋งโดนกระทำโดนทำร้ายร่างกาย นะครับจาก บิวจิตนะครับบิวจิตชริยา นะครับในเรื่องนะครับในละครนะครับ หลายคนก็อินไปกับ บทละคร กับการแสดงของนักแสดงที่ถือว่าแสดงได้ดีมากแทบไม่เชื่อเลยว่าเป็นการเล่นละครครั้งแรก นะครับแทบบ่เชื่อเลยพี่น้องครับเพราะว่าเล่นได้ดีครับเล่นได้เข้าถึงอารมณ์ถึงบทถึงบาทแห้งนะครับสมบทสมบาทคักๆนะครับ นะแล้ว หลังจากที่ ละครจบไปเมื่อวานนี้นะครับยังไม่ได้จบเรื่องนะจบตอนไปเมื่อวานนี้นะครับเล่นมาประมาณสัก ละครเรื่องนี้เขาเริ่มตั้งแต่วันที่15เดือนที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะ15เดือนที่15หรือ 17เดือนที่แล้วเนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็เกือบจะเดือนหนึ่งละ on air มาเกือบจะเดือนหนึ่งละก็ถือว่า เป็นละครที่เรตติ้งดีมากนะครับผู้ชมให้ความสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับละคร ช่องวัน 31 ตอนนี้นะครับสงครามหมอลำ เรื่องที่ผมอยาก จะบอก ในคลิปนี้นะครับ ผมเห็น บ่แม่นบอกหรอกพี่น้องคือมาเว้า ถกเถียงกันเนาะนะครับมาคุยมากัดมาคุยมาจากัน นะครับหลายคนสงสัยว่ามีคำถามถามมาครับ ว่าอุ๋งอิ๋งจะได้ออกอีกไหม นะครับเพราะว่าฉากเมื่อคืนอุ๋งอิ๋งอะนะครับ ออกจากวงไปแล้วเก็บเสื้อผ้านะครับ ฮ้องห่มฮ้องไห้เก็บเสื้อผ้า ออกจากวงพี่น้องครับสิออกจากวงครับ นะแล้วบอกว่ามีคำเว้าหนึ่งในละครอุ๋งอิ๋งบอกว่า ถ้าไป อยู่หม่องอื่นแล้วได้ดีสิโทรหาหมู่ที่เป็นตัวละครอยู่ในเรื่องนั้นนะครับสิโทรหาหมู่ ให้ไปอยู่นำ ให้ผมเดานะครับถ้าผมเดาจากคำพูด ผมคิดว่า อุ๋งอิ๋งน่าจะไปวงอื่น และถามว่ามีออกอีกไหม สัปดาห์หน้า อาจจะไม่มีอุ๋งอิ๋ง นะครับอาจจะไม่มีอุ๋งอิ๋งหรืออาจจะมีก็ได้แต่เปอร์เซ็นต์ผมให้บ่มี นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ถามว่าจะมีอุ๋งอิ๋งไหมในตอนหน้าเนี่ย ผมคิดว่ายังบ่มีดอกยังบ่มีในเร็วๆนี้ นะครับแต่ถามว่า จะมีอีกไหม ผมคิดว่าอาจจะมีครับ อาจจะมีเป็นฉากที่แบบอุ๋งอิ๋งอาจจะไปเปิดตัวกับวงใหม่หรือช่วงท้ายๆตอนใกล้จะจบหรือเปล่าไปขึ้นเวทีกับวงใหม่ขึ้นมาแบบ เพราะว่ามันมีฉากที่เขาถ่าย นะครับเขาถ่ายอยู่ที่ ตลาดชัชวาลผมก็ได้ไปเบิ่งอยู่หน้าเวทีอยู่เด้พี่น้องมือที่เขาถ่ายครับ เพราะนั้นเห็นเขาถ่ายช่วงอุ๋งอิ๋งออกโชว์ก็เป็นไปได้ว่าอุ๋งอิ๋งอาจจะได้ขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งและออก on air ออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นฉากช่วงท้ายๆนะครับก็ต้องรอติดตามพี่น้องครับแต่ผมการันตีว่า 90% อุ๋งอิ๋งต้องได้ออกอีกแน่ๆนะผมว่านะ ผมว่าต้องมีฉากของอุ๋งอิ๋งอีกแน่ๆนะครับ ผมให้ 90% พี่น้อง นะครับผม บ่เป็นผู้เขียนบทเนาะผมบ่เป็นผู้กำกับผมบ่รู้หรอกว่าจะมีอีกไหม แต่เดาจาก เส้นเรื่องเนื้อเรื่องน่า จะมีพี่น้องน่าจะมีครับตอนท้ายๆตอนจะจบเรื่องอาจจะมีโผล่มาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่าเหมือนละครเขาจะถ่ายไปด้วย on air ไปด้วย นะครับบ่แน่ดอกลงมากทมอีกรอบนึงอาจจะมี นัดถ่ายอีกก็เป็นได้พี่น้องนัดถ่ายกันอีกก็เป็นไปได้ นะครับเพราะว่าละครเขาถ่ายไปด้วย on air ไปด้วยได้นะครับ ละครนะ เนาะเพราะฉะนั้น จากการวิเคราะห์นะครับถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์ละครละกัน นะครับ จากการวิเคราะห์น่าจะมีแน่นอน นะครับน่าจะมีนะเฮ้ย จะบอกว่าแน่นอนไปบอกไม่สิฟันธงกันไป บอกว่าน่าจะมีสัก 90% นะครับอันนี้คุยกันครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วอินแน่พี่น้องรู้สึกจังใดกับละครเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงกับอุ๋งอิ๋งกับการแสดงของลูกสาวอุ๋งอิ๋งที่ไม่เคยแสดงละครมาก่อนเลย นะครับ ดูละครเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งแสดงเป็นยังไงบ้าง อุ๋งอิ๋งแสดงเป็นยังไงแน่ เป็นธรรมชาติบอหรือว่ายังแบบแข็งๆอยู่ หรือว่าถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้จักเปอร์เซ็นต์ให้ถ้าคิดเป็นคะแนนพี่น้อง10คะแนนให้กี่คะแนน สำหรับ บทนี้ของอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าจะเป็นการเว้าการแสดงออกสีหน้าท่าทางอารมณ์ นะครับเอาเป็นภาพรวมมาเลยให้กี่คะแนน นะครับ คือถ้าถามผมนะ เต็ม 10 นะผมยังบ่ให้ เต็ม 10 ดอกนะครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งยังใหม่อยู่ถามว่าดูอุ๋งอิ๋งแสดงดีไหมดีผมให้8คะแนนเลยพี่น้อง เนี่ยผมให้8เลย นะครับยังบ่ให้10ดอกนะจะเป็นว่าอวยกันเกินไป นะครับการแสดงครั้งแรกอุ๋งอิ๋งแสดงในขนาดนี้ก็ มีความธรรมชาติไหมมี นะครับแสดงให้ดีไหมดีอารมณ์ดีไหมดี นะครับ แต่ไม่ใช่ถึงขั้นแบบดีเยี่ยมขนาดนั้น นะครับ สำหรับครั้งแรกของอุ๋งอิ๋งผมให้8เต็ม10เลยอะนะครับ ผมไม่รู้นะผู้ใดจะให้10เต็ม10อันนั้นแล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลเนาะนะครับ นะหลายๆคนแสดงดีกันหมดนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นครั้งแรกของลูกสาวผมก็ ให้คะแนน ไปตามนั่นแหละพี่น้องครับ8เต็ม10ไม่น่าเกลียดครับให้9ก็ได้พี่น้องอ่ะ8ถึง9เนี่ยประมาณนี้ นะครับว่าให้เต็มเดี๋ยวจะว่าโอเวอร์ไป นะครับก็ยัง ใหม่เนาะนะครับก็ต้องรอดูว่าถ้ามีละครขึ้นมาอีกเนี่ย ถ้าเขาเห็นผลงานอุ๋งอิ๋งแสดงได้ดี นะครับ บทบาทที่ได้รับมอบหมายไปเนี่ย อาจจะตอนเนี้ยมันยังไม่เยอะ นะครับมันยังไม่เยอะยังไม่ได้เห็นการแสดงฝีมืออย่างเต็มที่เพราะนั้นเขาจะไปการันตีว่าอู้เยี่ยมมากยังบ่ขนาดนั้นดอกพี่น้อง นะครับอุ๋งอิ๋งยังต้องหาประสบการณ์อีกอุ๋งอิ๋งมีประสบการณ์การแสดงไหมมีแต่มันไม่ใช่ละครนะพี่น้อง เป็นภาพยนตร์กับบ่ได้อุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้ออกเยอะมากไม่ได้ถ่ายเยอะมาก นะครับ ส่วนใหญ่อุ๋งอิ๋งจะเป็นการถ่าย MV พี่น้อง ถ่าย MV เพลงซึ่งมันไม่เหมือนกันไง มันไม่เหมือนกัน นะครับในมันอาจจะคล้ายๆกันแต่มันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว นะครับ MV มันอาจสิบ่ได้ จำบทนู่นนี่นั่นอะไรมากมายเหมือนกับการถ่ายละคร นะครับการถ่ายละครมันต้องอ่านบทแบบจริงๆจังๆเพราะว่ามันต้องเป๊ะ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 ในการเว้าการแสดงอารมณ์ นะครับ MV มันเป็นแค่สั้นๆเนาะบางที่กับเป็นการแสดงแค่เล็กๆน้อยๆ ตัดเวียนเข้ามากับ ตอนร้อง ตอนร้องมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วอุ๋งอิ๋งร้องได้อยู่แล้วถ้าถ่ายแบบซิงค์ร้องอะนะอันนั้นเป็น MV อ่ะมันคือง่ายอยู่แล้ว คืออุ๋งอิ๋งออกเวที ออกหน้าเวทีเจอคนเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย อันนั้นมันสบายสบายสำหรับอุ๋งอิ๋งละแต่นี้มันเป็นการแสดงที่แบบ ต้องบิวอารมณ์ต้องร้องไห้ ต้องร้องไห้ต้องแบบปะทะคารมกับพี่บิวจิตจังเสียพี่น้องนะครับ เพราะนั้นอ่ะพี่น้องลองให้คะแนนลูกสาวมาเบิ่งครับว่า อุ๋งอิ๋งแสดงเป็นยังไงและบิวจิตแสดงดีบ่พี่น้องครับเราเจ้าสร้างบิวจิตบ่ <laughs> นะครับ สงสารลูกสาวบ่นะครับ ก็อินได้พี่น้องครับ การดูละคร ตัวละครทำให้เราอินได้ แสดงว่าตัวละครนั้น แสดงได้ดี นะครับ และละครสนุกน่าติดตามรับชม นะครับ เพราะนั้นก็ลองให้คะแนนกันมาเบิ่งพี่น้องครับ ชื่นชอบตัวละครตัวไหนนะครับ บ้างใครบ้างแสดงเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์เข้ามาได้เบิดพี่น้องครับ นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนสิให้คะแนนลูกสาวหลายปานใดในการแสดงละครครั้งนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ